สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเปิดกล่องต้นไม้กันค่ะและกล่องต้นไม้ของเราสองกล่องนี้นะคะในกล่องจะมีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่ขอบอกว่ามือใหม่ห้ามพลาดค่ะ ซึ่งเมื่อวันก่อนนะคะเราได้ทำการสั่งต้นไม้ไปนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยสองกล่องนี้มาจากเจ้าเดียวกันนะคะเป็นจำนวนสามต้นนะคะก็เลยมีมาสองกล่องเนาะแต่ทีนี้จะบอกว่าทั้งสามต้นนี้นะคะขอบอกว่าราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคนซึ่งเป็นต้นไม้ที่เราอยากจะแนะนำให้มือใหม่เนี่ยเริ่มต้นจากต้นไม้เหล่านี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยเดี๋ยวเริ่มจาก กล่องใหญ่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งมีเชือกผูกมาแบบนี้นะคะน่าจะเป็นการล็อกก้นกระถางไว้นะคะทุกคน เราก็จะเปิดออกดูเลย ซึ่งจากที่เราสั่งไปนะคะใช้ระยะเวลาในการส่งก็ประมาณหนึ่งวันเท่านั้นนะคะเป็นขนส่งของไปรษณีย์ไทยเนาะ ซึ่งดูจากกล่องแล้วก็ ถูกจัดส่งมาแบบดีมากนะคะไม่มีบุบสลายนะคะ แค่แด ว้าวเมื่อเปิดเข้ามาในกล่องแล้วทุกคนนี่เลยทางร้านเขาก็มีการแพ็คนะคะห่อมาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะ ชึบ เราดูก่อนว่าจะยกขึ้นมายังไงอ๋อ นี่ทุกคน ที่ก้นกล่องนะคะก็ยังมี นี่ ห่อมาแน่นหนานะคะ ว้าวอันนี้เป็นต้นแรกนะคะ ชึบ โอ้ คือแบบว่า ล็อกมาแบบแน่นหนามากนะทุกคน อ่าและนี่ก็คือต้นที่สองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู ต้นที่สามในกล่องนี้กันเลยนะคะ อ่าถูกแพ็คมาแบบนี้นะคะทุกคน ว้าว นี่เลย ทั้งสามต้นนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าด้านในเป็นต้นอะไรกันนะคะ แต่ขอย้ำอีกรอบว่า สาม ต้นนี้ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ดีมากๆเลย เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นสะสมไม้ด่างค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดที่กล่องแรกกันก่อนเลยนะคะ ขอเปิดเป็นกล่องนี้นะ อ่า กล่องนี้จะเป็นต้นอะไรนะคะ อันดับแรกต้องขอชื่นชมแม่ค้านะคะ แพ็คมาได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ เอ่อ เจอปัญหานะคะกับการ ขนส่งต้นไม้เนาะ บางคนเนี่ยของมาถึงมือในกล่องนี่ยับเยินเลยนะคะ บางต้นก็เหี่ยวเฉานะคะ ใบร่วง ใบหักกันไปเลยทีเดียว แต่เราก็ยังโชคดีนะคะ ที่ยังไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นเนาะ อุ้ยแต่เมื่อกี้เกือบไปทุกคน เวลาเปิดกระถางนะคะ ควรจะตัดห่างกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เกือบจะตัดก้านน้องออกไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะ และต้นแรกของเราก็คือ แทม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 นะคะ ว้าว นี่นะคะทุกคน และนี่ก็คือ Epipremnum pinnatum นะคะ Variegated นะ อันนี้เป็น อีพิด่างเหลืองนะคะ ทุกคน เป็นด่างเหลืองเบอร์สองนะคะ นี่เลย เป็นแบบนี้นะ ซึ่งที่จริงอ่ะต้นนี้อ่ะเราก็มีแล้วนะคะ หนึ่งต้นนะ แต่ว่าถามว่าสั่งต้นนี้มาอีกทำไมนะคะ ก็เป็นเพราะว่าทางแม่ค้าเนี่ยเขาได้จัดชุดเซตค่ะทุกคน ก็คือเซตสามต้นนี้ราคา แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วเราเห็นว่าเออมันคุ้มดี แปดร้อยแปดสิบ นะคะ หารสาม ก็ตกต้นละประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กว่าบาท และที่สำคัญส่งฟรีด้วยนะคะต้นละประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กว่าบาท เราก็ถือว่าเออโอเคราคานะคะ มันไม่ได้โอเวอร์จนเกินไปที่สำคัญถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจสั่งชุดนี้มานะคะทุกคน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเออหลายคนอาจจะมีแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีขายทั่วไปใช่ไหม แต่ว่าอีกสองตัวเนี่ยเป็นต้นที่เรายังไม่มีนั่นเองค่ะ เราก็เลยอยากได้มาสะสมนั่นเอง อ่า แต่ว่าต้นแรกนะคะผ่านไปก็คืออิพิด่างเหลืองนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบกับอีกหนึ่งหลอดเลยนะคะ เออ ห้าใบหนึ่งหลอดถือว่าคุ้มมากๆเลยนะทุกคนกับราคาเฉลี่ย สองร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ นี่เลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่สองกันนะคะว่าเป็นอะไร เอากล่องเล็กนี้ก่อนแล้วกันนะคะ กล่องที่สองเนี่ยขอบอกว่าเอ่อ เห็นผ่านตามาบ้างนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลเป็นพิเศษนะ แล้วก็ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะ ซื้อนะคะต้นนี้ ความคิดก่อนหน้านู้นนะ แต่ว่าพอเขามาจัดโปรแล้วเรารู้สึกว่าเออ มันก็โอเคนะ มีไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อมาด้วยนะคะ ที่จริงอ่ะเรามีการขอแม่ค้าแล้วนะคะ บอกว่าขอเปลี่ยนจากอีพิด่างเหลืองเนี่ยเป็นด่างขาวได้ไหมนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างอยากได้ด่างขาวมากกว่านะคะ ด่างขาวเราก็มีอยู่แล้วต้นนึงแต่อยากได้เพิ่ม แต่ว่าแม่ค้าบอกว่าด่างขาวหมดเนาะ เราก็เออไม่เป็นไร ด่างเหลืองก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ต้นที่สองเรามาดูกันเลย เราก็น่ารักดีเนาะ นี่ค่ะทุกคน ใครรู้จักบ้าง ตัวนี้คืออะไร นี่คือต้นอะไร แม่ค้าแพ็ค แน่นหนาจริงๆทุกคน แล้วก็ต้นไม้มาในสภาพดีด้วยนะคะ นี่เลย ใครจะจำรูปแบบการแพ็คไปแพ็คก็ได้นะคะ ต้นที่สองนะทุกคน โอ้ยเดี๋ยว อีกนิดนึงนะคะ ขอตัดอีกนิดนึง อ่า อุ้ย ปุ๋ยละลายช้าแตกเลย นี่คือต้นที่สองค่ะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นตานะทุกคน ซึ่งเราก็เพิ่งได้เห็นต้นจริงเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เท่าที่หาข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้มาก็ไม่ค่อยเจอต้นนี้เหมือนกันนะทุกคน ต้นนี้คือ Epipremnum แชงกีล่า นั่นเองค่ะทุกคน นี่เลย หรือว่าบางคนนะคะก็จะเรียกว่า ต้นห่อเงินห่อทองห่อซับอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะไปใกล้เคียงนะคะ หรือว่าไปจำสับสนกับตระกูล Syngonium เนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตระกูลอีพินะคะ เป็น Epipremnum นะคะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งที่มันคล้ายคลึงกันที่คนจะจำผิดจำถูกนั่นก็คือเป็นตระกูลของ Syngonium นะคะ เป็น Syngonium ก็อดซิลล่าเนาะ ซึ่งใบเขาเนี่ยจะห่อๆเหมือนกัน แต่ใบของ Syngonium เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ แต่เราจะเห็นว่า ลักษณะของ อิพิแชงกีร่าเนี่ยนะคะเขาน่ารักมากๆเลย ก็คือถ้าสมมุติว่าชื่อไทยหอเงินหอทองหอซับเนี่ยมันจำสับสนกันนะคะ เราก็จำเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะว่าตัวนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ อิพิแชงกีร่าค่ะ นี่เลย น่ารักมากๆทุกคน ใบเขาจะมีลักษณะห่อๆแบบนี้นะคะ นี่เลย มีลายด่างด้วยนะทุกคน ก็จะเป็นด่าง ไม่สีเหลืองก็สีขาวนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย นะคะ ซึ่งเราก็ไป search หาข้อมูลมาแล้วนะคะ ราคาปกติส่วนใหญ่ที่ขายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หลัก สองร้อย กว่าบาทขึ้นไปนะคะ จนถึง สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย ก็แล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ไซส์นะ ก็คือถ้าเราเลี้ยงให้ฟอร์มเขาใหญ่กว่านี้ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน แต่อันนี้เราซื้อมาในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราก็ถือว่าโอเคคุ้มค่านะคะ ที่สำคัญน้องน่ารักด้วย ที่สำคัญนะคะ เป็นพืชที่ปลูกขึ้นง่ายแล้วก็ดูแลได้ง่ายด้วยนะคะ ส่วนข้อมูลรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับตัวน้องเขาเนี่ย เกี่ยวกับ อิพิแชงกีร่าเนี่ย ข้อมูลก็หาได้ค่อนข้างไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้ามีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปเนาะ เออ แต่น้องน่ารักดีค่ะ แล้วก็มาต้นที่สามกันเลยนะคะทุกคน นี่เลย กระถางจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่า เออ เราโอเคนะคะ แล้วเราก็ตื่นเต้นที่จะเห็นเขาด้วยนะคะ
ต้นที่สาม อุ้ยทุกคน ต้นแข็งแรงมาก รากดีเวอร์
และนี่คือต้นที่สามค่ะทุกคน นี่เลย ต้นนี้ก็คือ Epipremnum cebu blue นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ สวยไหมคะ หรือที่ใครคุ้นหูกันว่า อิพิcebu blue นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่ง อิพิcebu blue เนี่ยก็มีด้วยกันสองเบอร์นะคะ ก็คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ซึ่งต้นนี้เนี่ยก็คือเบอร์สองค่ะ เบอร์สองเนี่ยจะราคาถูกกว่าเบอร์หนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าเขามีความแตกต่างกันเนาะ ส่วนจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราทำในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเราก็มีการออเดอร์เซบูบูเบอร์หนึ่งมาเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ายังส่งมาไม่ถึงนะคะ แต่ทีเนี้ยมาดู อิพิcebu blue เบอร์สองนะคะทุกคน เขาสวยนะคะ ใบเขามีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ก็คือสีใบของเขาเนี่ยจะไม่เหมือน อ่า จะไม่เหมือนต้นไม้สีใบไม้ปกติทั่วไป คือใบไม้ปกติทั่วไปจะสีเขียวใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาชื่อเซบูบูใช่ไหมทุกคน อ่ะ เรามารู้จักคำว่าเซบูบูกันก่อนนะคะ ที่มาของคำว่าอิพิเซบูนะคะ เอาคำว่าเซบูก่อนนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาตั้งมาจากถิ่นกำเนิดของเขานั่นเองค่ะทุกคน เขาเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่เกาะเซบูประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า blue เนี่ยก็คือมาจากสีของใบเขานั่นเองค่ะ ถ้าเขาโตเต็มวัยนะคะ สีใบของเขาเนี่ยจะมีสีน้ำเงินอมเงินค่ะทุกคน ซึ่งมันจะสะท้อนแสงในบางครั้งด้วยนะคะ อาจจะเป็นเวลากลางคืนหรือมีแสงตกกระทบนะคะ จะสวยมากๆเลย และถ้าใบเขาโตแล้วก็สมบูรณ์แบบกว่านี้นะคะ ใบเขาก็จะมีความฉีกค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ แบบนี้เลย อุ๊ยทำมืออะไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดู ก็คือถ้าเขาโตเต็มที่นะคะ ใบของเขาก็จะฉีกออกมาอย่างสวยงาม แล้วสีของเขาเนี่ยก็จะบลูสมชื่อนั่นเองค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นเบอร์สองนะคะ นี่เลย ซึ่งใบของเขาจะมีความเป็นเหมือนแบบว่า อืม สวยมากๆเลยทุกคน ดูสิ เรียวแหลมแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเริ่มฉีกแล้วนะทุกคน เห็นไหม เริ่มฉีกแล้วนะคะ นี่เลยขนาดใบน้อยๆยังฉีกเลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้มีมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบนะทุกคน หก ใบในราคา สองร้อยเก้าสิบ เนี่ยถือว่าคุ้มนะคะ ถือว่าคุ้มนะ ซึ่งไซส์นี้ปกติเนี่ยขายกันราคา สามร้อย กว่าบาทก็ยังได้เลยนะคะทุกคน นี่เลย คือลักษณะของ ตระกูลอีพินะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ย ทั้งสามต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น ตระกูล Epipremnum ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ซึ่งเป็นไม้ที่เราอยากจะแนะนำมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นสะสมไม้ด่างนะคะ ตระกูลอีพิเป็นอีกตระกูลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขามีความหลากหลายในสายพันธุ์ของเขานะคะ แล้วที่สำคัญใบของเขาเนี่ยก็สามารถกลายร่างไปได้ตามช่วงอายุนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่นะคะ ที่กำลังจะหาไม้สะสมนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากต้นไม้ชนิดไหนดี แล้วก็มีงบประมาณที่จำกัดนะคะ ทุกคนเราคิดว่า อีพิเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่ เพราะว่าเลี้ยงง่ายโตไวและที่สำคัญราคาถูกด้วยค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าสมมุติเราจะเริ่มทำกำไรจากเขานะคะ เขาสามารถขยายพันธุ์ให้เราเนี่ยสามารถตัดแยกออกไปชำแล้วก็จำหน่ายได้กำไรได้ไวด้วยล่ะค่ะ เพราะดูจากต้นนี้นะคะ ทุกคน อิพิเซบูบูของเราเห็นไหมคะซึ่งการขยายพันธุ์ก็เหมือนกับไม้เลื้อยทั่วไปนะคะ ก็คือขยายพันธุ์ตามข้อนะคะ เราก็จะตัดข้อเนี่ยตัดตามข้อแบบนี้นะคะ ทุกคนอ่าแยกไปชำได้เลยเห็นไหม อันนี้พอมีรากแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถตัดได้เลยหนึ่งข้อสองข้อแบบนี้นะคะ ก็คือเขาสามารถขยายพันธุ์ได้ไวนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ เป็นคลิปการเปิดกล่องต้นไม้นะคะ ที่เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ สามต้นราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ส่วนต้นไม้เหล่านี้เราไปช็อปมาจากไหนนะคะ เราก็ไปหาช็อปหา F นะคะ ในกลุ่มต้นไม้ทั่วไปค่ะ หรือใครนะคะจะเข้าไปในกลุ่มของ อี พี ก็ได้นะคะ ทุกคน search ใน Facebook นะคะคำว่า อี พี นะคะ หรือว่ากลุ่ม อี พี นะคะ เขาก็จะมีกลุ่มขึ้นมาให้เลือกเนี่ยหลายกลุ่มเลย เราก็ลองเข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มดูนะคะ เข้าได้ฟรีนะคะ ทุกคน เข้าร่วมได้ฟรี แล้วเราก็เข้าไปดูนะคะ ดูข้อมูลต้นไม้เขาก็จะมีคนมาโพสต์เนี่ย โพสต์ขายนะคะ โพสต์ให้ข้อมูล โพสต์ว่าเจอปัญหาต้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้สะสมความรู้ในกลุ่มนั้นๆค่ะทุกคน นอกจากกลุ่ม อี พี นะคะ ก็จะมีกลุ่มไม้ด่างต่างๆเลยนะคะ กลุ่มไม้ด่างกล้วยด่างนะคะ กลุ่มฟิโล กลุ่มมอนสเตล่านะคะ เยอะแยะมากมายเลย ให้เราได้เข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ สามารถไปขอร่วมเข้ากลุ่มกันได้ค่ะ และไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเจอต้นไม้ถูกๆ ราคาดีงามแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ